สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในบทที่ 9 การคูณลูกคิดญี่ปุ่นด้วยเลขหลักเดียว ก่อนรับชมรับฟังนะครับ ฝากกด Like กด Share กด Subscribe ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ สำหรับบทที่ 9 นี้จะเป็นการคูณ คนที่จะสามารถเรียนบทที่ 9 ได้เข้าใจ จะต้องมีความสามารถในการบวกลูกคิดญี่ปุ่นมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับ มีความชำนาญแล้วนะครับ และต้องสามารถท่องสูตรคูณแม่ 1 ถึงแม่ 9 ได้ด้วยนะครับ ถึงจะสามารถคูณได้ และเรียนบทนี้ได้อย่างเข้าใจ มีกฎเหล็กสำหรับการคูณที่ผมจะให้ไว้อยู่ 2 ข้อนะครับ ที่จะต้องจำนะครับ ก็คือข้อที่ 1 ผลลัพธ์ของการคูณจะมีจำนวนหลักไม่เกินผลรวมของหลักของตัวตั้ง บวกด้วยหลักของตัวคูณเสมอเลยนะครับ นี่เป็นกฎทางคณิตศาสตร์นะครับ อย่างเช่น ถ้าผมเอา 400 คูณกับ 2 400 มีอยู่ 3 หลัก 2 มีอยู่ 1 หลัก รวมกันเป็น 4 หลักนะครับ ผลคูณของ 2 จำนวนนี้จะไม่มีทางเกิน 4 หลักอย่างแน่นอนนะครับ นี่คือกฎนะครับ กฎหลักข้อที่ 2 นะครับ คูณหลักไหนก็ให้เริ่มบวกจากหลักนั้น เช่น คูณหลักหน่วยก็เริ่มบวกจากหลักหน่วย คูณหลักสิบก็เริ่มบวกจากหลักสิบ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ฟังกฎข้อนี้แล้วอาจจะยังงงๆไม่เข้าใจอาจจะสับสนว่ามันคืออะไร แต่เดี๋ยวพอดูตัวอย่างผมรับรองว่าเดี๋ยวจะเข้าใจกระจ่างมากกว่านี้แน่นอนนะครับ วันนี้ผมก็เตรียมตัวอย่างมาทั้งหมด 3 ตัวอย่าง ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเกิดความเข้าใจได้เป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับ ตัวอย่างที่ 1 นะครับ จงหาผลคูณของ 259 นะครับ 259 และ 2 ก็คือตัวตั้งคือ 259 แล้วตัวคูณก็คือ 2 นะครับ เป็นเลขหลักเดียวนะครับ ตอนนี้เราก็ฝึกจากการคูณเลขหลักเดียวไปก่อน เพราะว่าเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็เป็นพื้นฐานของการคูณเลข 2 หลัก 3 หลัก 4 หลัก ก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ถ้าเกิดมีความชำนาญในการคูณเลขหลักเดียวแล้วนะครับ มาต่อกันดีกว่านะครับ ก็คือ ตัวตั้งคือ 259 และคูณด้วย 2 ตามกฎเหล็กเมื่อกี้นะครับ ผลลัพธ์ที่จะออกมาจากผลคูณนี้ ยังไงก็จะไม่เกิน 4 หลักแน่นอน ตัวตั้งมีอยู่ 3 หลัก ตัวคูณมีอยู่ 1 หลัก บวกกันเป็น 4 หลัก ผลลัพธ์จะไม่เกิน 4 หลัก จากกฎข้อที่ 2 ที่บอกไปเมื่อกี้ที่ว่าอาจจะยังสับสน กฎข้อที่ 2 ก็คือการคูณหลักไหน ก็จะต้องเริ่มบันทึกจากหลักนั้น เอา 2 คูณ 9 9 ซึ่งเป็นหลักหน่วย 9 2 18 เราก็จะเริ่มบันทึก 18 โดยเริ่มจากหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับ พอเราเอา 2 ไปคูณหลัก 10 ก็คือ 5 5 2 เป็น 10 เราก็จะเริ่มบันทึกตั้งแต่หลัก 10 นะครับ ก็ 0 1 อย่างนี้นะครับ พอเราเอา 2 ไปคูณกับหลักร้อย 2 2 เป็น 4 เราก็จะเริ่มบันทึกตั้งแต่หลักร้อยก็คือ 4 อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอาทั้งหมดเนี้ยรวมกัน ก็จะได้เป็นผลลัพธ์ออกมานะครับ 8 ก็ไม่ได้รวมกับใครก็ได้เป็น 8 1 บวก 0 ก็ได้ 1 นะครับ 1 บวก 4 ก็ได้ 5 นะครับ คำตอบของการคูณนี้ ก็จึงเป็น 518 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในแบบของลูกคิดนะครับ ว่าข้อนี้ถ้าใช้ลูกคิดต้องทำอย่างไรนะครับ วิธีการคูณลูกคิด เขาก็จะนิยมตั้งตัวตั้งไว้ทางมุมซ้ายนะครับ แล้วก็เอาผลลัพธ์ไว้ทางขวา แล้วในบางคนเขาก็จะตั้งตัวคูณ ตัวที่ไปคูณกับเขาเนี่ยไว้ตรงกลางนะครับ อย่างนี้เราก็ตั้งตัวตั้งไว้ที่ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็น 2 นะครับ 5 แล้วก็ 9 นะครับ ก็จะเป็น 259 นะครับ เป็นตัวตั้ง ส่วนตัวคูณเป็นเลขหลักเดียว ผมให้เพื่อนๆจำไว้ในใจนะครับ ว่าเราคูณด้วย 2 นะครับดำเนินกรรมวิธีแบบเมื่อกี้ที่เราคูณแบบไม่ใช้ลูกคิดนะครับ เราก็เอา 2 คูณ 9 นะครับ ซึ่งเป็นหลักหน่วย ได้ 18 แล้วก็ใส่ 18 นะครับ ไว้อย่างนี้ที่มุมขวา ต่อไปเราก็เอา 2 คูณกับ 5 ซึ่งเป็นหลัก 10 นะครับ 5 2 เป็น 10 เราคูณหลักไหน เราก็จะเริ่มบันทึกตั้งแต่หลักนั้น 5 คูณ 2 เป็น 10 แล้วก็ใส่ 0 ที่หลัก 10 ก็คือไม่ใส่อะไรนั่นเองนะครับ แล้วก็ใส่ 1 ที่หลักร้อยนะครับ อย่างนี้นะครับ ต่อไปเราเอา 2 คูณกับหลักร้อย ก็จะเป็น 2 คูณ 2 เป็น 4 เราคูณหลักไหน เราก็จะเริ่มบันทึกตั้งแต่หลักนั้น เราคูณหลักร้อย เราก็จะเริ่มบันทึกตั้งแต่หลักร้อย 2 2 เป็น 4 เราก็เริ่มใส่ 4 ตั้งแต่หลักร้อยนะครับ ก็คือบวกเข้าไป 4 4 ใส่ได้ไหม ไม่ได้ ไม่พอ ก็ต้องใช้การรวมกลุ่มของ 5 นะครับ ก็ 5 4 เท่ากับ 5 ลบ 1 นั่นเองนะครับ ก็ผลลัพธ์ก็จะเป็น 5 1 8 นะครับ ตรงกันนะครับคำตอบของข้อนี้นะครับ ครับ ต่อไปเราไปทำข้อต่อไปเลย เพื่อเพิ่มความเข้าใจให้มากขึ้นกว่าเดิมเข้าไปอีกนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องล้างลูกคิดก่อนนะครับ ล้างลูกคิดครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูตัวอย่างที่2นะครับ ตัวอย่างที่2ครับ ตัวอย่างที่2 จงหาผลคูณของ 5 6 7 และ 3 ก็เหมือนตัวอย่างเมื่อกี้เลยครับ แต่คราวนี้เป็นการใช้สูตรคูณแม่ 3 นะครับ ผมจะไม่ทำสูตรคูณแม่ 1 นะครับ เพราะว่ามันก็ได้ผลลัพธ์เท่าเดิมนะครับ คราวนี้เราก็จะเริ่มมาใช้สูตรคูณแม่ 3 นะครับ เราก็ทำแบบเดิมเลยนะครับ ตั้งตัวตั้งไว้ด้านซ้ายมือของลูกคิด ก็คือ 5 6 แล้วก็ 7 อาจจะไปเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าถือว่าทุกคนมีพื้นฐานการใช้ลูกคิดมาแล้วเป็นอย่างดีนะครับ ผมอนุมานอย่างนั้นนะครับ แล้วก็บวกสามารถบวกลบคูณหารลูกคิดได้แล้วนะครับ ส่วนที่จะต้องเพิ่มเติมก็คือไปฝึกท่องจำสูตรคูณแม่ 1 ถึงแม่ 9 ให้แม่นๆนะครับ เราจะคูณได้อย่างรวดเร็วนะครับ คือเราตั้งไว้แล้วนะครับ 5 6 7 ตั้งไว้แล้วทางซ้ายมือ ตัวคูณก็จำไว้ในใจนะครับ ส่วนผลลัพธ์ใส่ทางด้านขวา ก็เริ่มเหมือนเดิมเลยครับ 7 คูณกับหลักหน่วย 3 ไปคูณ 7 ซึ่งเป็นหลักหน่วยนะครับ 7 3 21 เราคูณหลักหน่วย เราก็จะเริ่มบันทึกที่หลักหน่วยก่อนนะครับ 7 3 21 ก็ใส่ 1 และ 2 ครับ เป็น 21 นะครับ ต่อไป 3 ไปคูณหลัก 10 6 3 18 เราคูณหลัก 10 เราก็ต้องเริ่มบันทึกตั้งแต่หลัก 10 เป็นต้นไป 18 ลูกคิดไม่พอ การบวก 8 ก็คือการบวก 10 แล้วลบ 2 นะครับ ครับนี่ก็จะถือว่าทุกคนทำได้แล้วนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็บวกเพิ่มอีก 1 เพราะว่าบวก 18 นะครับ ต่อไป 3 คูณกับ 5 5 3 เป็น 15 เราคูณหลักร้อย เราก็จะต้องเริ่มบันทึกตั้งแต่หลักร้อย 5 3 15 ก็ต้องเป็นบวก 5 ในหลักร้อย บวก 1 ในหลักพันนะครับ ก็จะขยับเพิ่มขึ้นไป แล้วตามกฎที่เคยให้ไว้ ตัวตั้งมีอยู่ 3 หลัก ตัวคูณมีอยู่ 1 หลัก บวกกันได้ 4 หลัก คูณยังไงคำตอบก็จะไม่เกิน 4 หลักแน่นอนครับนะครับ 1 หลัก 2 หลัก 3 หลัก 4 หลักอย่างนี้นะครับ ครับ ไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเกิดยังไม่เข้าใจ ก็เดี๋ยวลองย้อนกลับไปทำโจทย์ด้วยตัวเองดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์ข้อที่ 3 กันเลยนะครับ โจทย์ข้อต่อไปนะครับโจทย์ข้อที่ 3 นะครับ ก็คือจงหาผลคูณของ 492 และ 4 ก็ยังเป็นโจทย์ลักษณะเดียวกัน แต่แค่เปลี่ยนสูตรคูณนะครับ เปลี่ยนสูตรคูณเป็นแม่ 4 นะครับ อันนี้ เราก็เริ่มทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ก่อนจะทำเราก็ต้องล้างลูกคิดนะครับ ให้ติดเป็นนิสัยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เอาตัวตั้ง ไปไว้ที่มุมซ้ายของลูกคิด ก็ 1 2 3 4 นะครับ และนี่ก็เป็น 9 นี่ก็เป็น 2 นะครับ ตัวคูณเป็นหลักเดียว ก็เก็บไว้ในใจนะครับ เก็บไว้ในใจ เนื่องจากโปรแกรมลูกคิดที่ผมมีเนี่ยหลักมันน้อย ถ้าใส่ตัวคูณไว้ด้วย ก็จะทำให้จำนวนผลลัพธ์ไม่พอที่จะใส่นะครับ ครับเอาเป็นว่าจำไว้ในใจนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ เริ่มคูณทีละหลัก 4 คูณ 2 เป็น 8 นะครับ ก็ใส่ 8 ที่หลักหน่วย เพราะเราคูณหลักหน่วยนะครับ ต่อไปไปคูณหลัก 10 9 4 36 นะครับ 9 4 36 เราคูณหลัก 10 เราก็ต้องเริ่มบันทึกตั้งแต่หลัก 10 นะครับ ก็คือใส่ 6 ที่หลัก 10 นะครับ แล้วก็ใส่ 3 ที่หลักร้อยนะครับ เหมือนเดิมครับทำกับหลักร้อยเหมือนกับทำกับหลักก่อนหน้า เอา 4 ไปคูณ 4 ในหลักร้อย 4 4 16 เราคูณหลักร้อย เราก็ต้องเริ่มบันทึกตั้งแต่หลักร้อยนะครับ ก็เอา 6 บวกเข้าไปนะครับในหลักร้อย แล้วก็บวก 1 เข้าไปในหลักพัน คำตอบข้อนี้ก็จะเป็น 1,968 นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ การคูณเลขด้วยเลขหลักเดียว โดยใช้ลูกคิดญี่ปุ่น ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนยังไม่สามารถคูณได้ก็ลองกลับไปดูวิดีโอซ้ำนะครับ แล้วก็ถ้าติดขัดตรงไหนก็ลองย้อนกลับไปดูวิดีโอเก่าๆที่ผมได้เคยทำไว้นะครับ ในเรื่องการบวกและการลบ การรวมกลุ่มของ 5 การรวมกลุ่มของ 10 ซึ่งต้องใช้ในการเป็นพื้นฐานในการคูณเลขในลูกคิดญี่ปุ่นนะครับสำหรับเท่านี้ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้จัดทำได้ทำคลิปดีๆออกมาให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ